สบายดีทุกคน ป้าดโทเมทับแพท ป้อเห็นอะไรบัดนี้นะ
มึงบ่เอาแต่กองแล้วอวยกองให้ช่วยเบิ่งให้มันเคี้ยวเด้ นี่ไป มึงก็มุดลงแล้ว เอาเอาเอง
ขึ้นไปหด
เอา นั่นนั่งหันละ
ไป ยายเก็บไปตักน้ำช่วยลูกไปไป
ตักน้ำไป ตักน้ำแล้วไปให้แม่นกมันหด
ตักน้ำช่วยลูกไป
หดจกบนมันลูกอยู่แจป้าหัน ตักเอาน้ำไปแล้วไปให้แม่นกหดเด็ก เลือดก็พอ ไปตั้งหันมาให้แม่นกเอาหดเอา
ว้าว บ่จักน้ำบ่จักฮอต
เอามาเอามึงแอแล้วโหบ่ครอบขันไก่มัวแล้ววะ อีเอาไปหด โหบ่คอมึงก็โหบ่เคย
เอาเจ็ดกันไหม
ว่านะกูเอาไปหดละ ไก่มัวแล้วก็โหบ่คอมึงบ่คอมึง แล้วก็โหบ่เคย
เขาไปหดอัน พักนั้นเด้อแม่ ป้าทุกคน มีทัพเพจเฮ็ดเส้นแล้ว เอาเดี๋ยวสนองโฮบอก บ้าบุญนำกับ พ่อก่อน มาหุ่นแล้วนะอีพ่อนะ
โอ้มึงตื้มเพื่อนบ่ทันได้มาเฮ็ด
เสียงรถมาอันเด้
กูไปตักของมึงนั่นน่ะ
พอดีเข้ามาหอนแล้ว พอดีมอดได้แล้วเหรอ เออ
ตอนอิดไฟ เปลวไฟขึ้นเลือเลือเลือยาน
ป้าดโถ เบิ่งแปลวไฟขึ้นหุ่นเถอะแค่มันมอดเอา
เออบนน้ำหด ลุก น้ำหด
เมื่อยหมด เอามาหากันนะเมื่อยหมด เฮ้ยมันเป็นเสียง
โอ้พอเขาจันจะหายออกมา
ตัวว่าเฮ้ยมันนี่ เอามาไป
ไปจนมอดจะหายออกมา
เอามาไปอย่างเงี้ยคน
เปิดนำออกจากห้างใช่ป่ะที่มันสูงกว่า
บ่แอเบิ่ง
ว่าเฮิง
เออเฮ็ดหยังวะแอ
ป้าทุกคน เกือบเอาบ่หัน ปั่นเสาลี่ลักจุดให้ปี ตอน ปีกายปีก้อนนี่เนาะตอนสนุกกับบ้าบุญนำเขาไป ช่วยเหลือเขาเจ้าครั้งทำอิฐนะ เฮ้ย คุณนะ เบิ่ง ไม้ขึ้นหุ่นดีแต่ ฮึกยำ แม่ของสาวนกมาเอาลูกให้เนาะ บ่ซั่นแฮ จักจิเป็นแนวใดก็บ่ฮู้ กันเคี้ยวดึงง้างไม้ดึงเมียงออกให้เพราะว่าดุด อ่า ดินดุด เฮือดุดเฮิมอย่างมาเป็นเฮือเป็นเฮิมอยู่นี่ ป้าดคัน เม่นย้ายุ่งอยู่เฮิงหุ่นเฮ เอาบ่หันหรอกฮะนะ อันนี้ใครได้แต่อัน นั่น นะ ป้ากำลังเป็นแปลวขึ้นสนกแค่เอาน้ำมาหด
ใช่เลย
ไปนอน
แล่นปึ๊บ มันได้เดี๋ยวบนนั้นทาง
อย่างมันหม้อเฮือนหุ่นกันไหมไปหารถเป็นแบบนั้น มันได้แฟนเอ มันรถ
ก็คือก็ต้องนั่งโหหาบ้านไปทำไปโหบ้านฮะ
ใหม่พูดไปแล้วนี่
หน่อไม้ปุก
แห้วแล้วแวะใส่รวมให้ จะมันตุ้ม
ปาดไฟรวมอันกกนั้นเฮา เฮงเบิดเนาะ เบิ่งเรา เห็นเฮินตักน้ำมาหดเรานั่งหัวควนเลยนะ
เอาเรื่องเนาะ
<laughs> นั่งหัวควนเฮินเซย โอ้ บุญนี่กะฮะ แม่ เฮามีนั่นฮะ ฟาร์ม เอิ้นแมวมีมาซอยก็หันได้ตักสองสามคู่ ว้าทุกคน
พอเขาจับเขาเบิ่งหน้าคือบ่ฮู้เรื่อง
ว้า
เออเราเบิ่งมากเรา
บ่งอจันบ่ฮู้เรื่องเมี่ยงจะให้มาเก้อบางกีนี้เนาะ สุดยอดความเมื่อยความร้อน
ว่าเขาว่าครับ
ตอน ตอนที่ไฟกำลังเป็นแปลวขึ้น สาวนกอ่าฟ้าวคุมไฟเนาะบ่ได้ อ่าถ่ายคลิปวิดีโอให้ เอฟ ซี เฮาได้เบิ่งแต่ว่า ป๊าดทุกคน เป็นตาย้านคัก สองครั้งแล้วได้เขาจะเอาลักจุดป่าซะนี่นะ ครั้งที่หนึ่งแม่นสาวลีเนาะ สาวลี ตอนที่สาวนกกับบาบูนำเข้าไปพากัน เขาจะเอิ้นว่าเกียดให้เนาะเกียดออมให้นะ เกียดใด ยังยังหังเฮิง ยังหังเฮิงเขาจะเกียดแล้ว มืออื่นมาเขาจังจุด สาวลีไปจุดก่อนเขาหันได้เกียดอยู่อันมือหนึงทุกคน สาวนกกับบาบูนำลงไปอาบน้ำก็แม่นไฟไหม้เลอะละเลอะละอยู่ อันนี้สาวนกกำลัง ไปไปซอกของกินมาครัวกิน สุแม่กินเนาะ พอดีบาบุญนำก็บ่อยู่ได้สาวนกก็เคี้ยวโหหาบาบุญนำเคี้ยวโหหาพ่อ บาบุญนำก็ แจ้งบ้านเขาเจ้า ฮู้ว่าสาวนกอ่า บ่ได้แล้วก็หยิบโหบอกต่อ ป๊าดทุกคน ความเมื่อยความร้อน สาวนกไปหาคุมาซอยฮอซอยแม่อีกก่อนทุกคน หิวน้ำนี่ไปช่วยแม่เด้อ ช่วยลูกเด้อ พอดีไปหาคู่มาอีมาซอย กดน้ำซอยแม่ก็สบาย บุญมี ให้ แต่เอาบุญมีก่อน เป็นจะได้ลูก อ้าย ไอ้บุญมีเห็นบ่ ตู้แพนนี่บ่ได้เรื่องเนาะลูกเนาะ อ้าจนน่ะสั่นเบิดเลย ได้ยินเสียงไฟขึ้นมาโอ้เขามาลักจุดป้าติวะ เคี้ยวแล่นมาเบิ่ง เบิ่งแม่ ถ้าแพทย์นั่งเฝ้าอยู่ อ่ะหาแม่เด้อ คอย หิ้วไปซอยกันเอาแม่เอ้ย สู้ๆนะแม่เอ้ย สนุกจะ เอาอัน กองไปให้ทุกคนเบิ่งหม้อคนสบะ ยังลูกบุญมีเนาะบ่มีหาเอาลูกบุญมีฮะ เขาไปหุ่นกะหาลูกตักแดดเดี๋ยวลูกจะอยู่บ่สบายอีก เดี๋ยวหาอยู่ห่มให้เฝ้าเอา เออ ความเมื่อย ยัง ซ้ำนี้ยังปะบ่ได้อะไรเนาะเพราะว่ายันมัดไฟมัน ยามนี้เฮงว่า แดดก็ฮ้อนลมอีกตึม เป็นลมพัดนี่ เป็นมัดไฟเต็นใส่ ปลาแห้งว่ามีปลาแห้งเนาะ ติดขึ้นแล้วแหละ ปลาทุกคน คือสภาพ เบิ่งนำกันดู คันสาวนกกับแม่เอาบ่ ทันนี่ไม้ขึ้นหุ่นนี่ คันทันได้ไม้ขึ้นป้าเทิงนี่เอาบ่ทันดีๆทุกคนเอ่ย แม้แต่จะเอาคนซะมาก็เอาบ่ทันเพราะว่า มันป้าไม่แห้งทุกคนยังแต่ป้าไม่แห้งขึ้นไปหุ่น ปาด ศาลาเฮิงหุ่นก็ไม่ลกไก่ก็ไม่แน่นอน มัดไฟเต็นมาใส่เฮาอยู่ลุ่มพี่จักจีเฮ็ดสะดากับหู รถก็ อยู่หันเอาออกไปบ่ได้ เดี๋ยวมาเกียดไฟ ซอยแล้วเนาะ ปาดโถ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  คันไม้ขึ้นเหอะนี่ จักจิเป็นแนวใดเหอะ ป้าดอนนี้คือว่าไม้ แลกไปเบิดเลยทุกคน แม่เฮาแม่เฮามีเฝ้าบุญมีฮะหุ่นเพิ่นไปนั่งเฝ้าอยู่หุ่นแล้ว <laughs> เพิ่นเมื่อยขนาดเลยเนาะ
เฮาที่ว่ามันนี่ผมว่าเฮา
อ่ะ
เว้ย
เดี๋ยวพบกันตอนต่อไปทุกคนเอ่ย อ่ะพอดีพ่อไปซอกค้นคว้าเอาพ่อนำมาทุกคน ได้บ่ ผู้นึงจับผู้นึงขุด เอาไฟโลนบนน่ะ เอ้ยมันอ่อนก็เอาห่างมันอ่อน โดนไฟสะหอนมือกันเนี่ย พอดีได้ห่อน้ำมา
ที่ก็เอาน้ำซุปอันนี้ เดี๋ยวห้องห้อง แต่ว่าเดี๋ยวฮด มันลมแค่มันเบิ่งมันคืออ้างมันเยอะ อยากจะมาใส่คดแบบนั้น
พ่อมีอันนั้นนะ
นะ
อันห่อเนี่ยอันแข็งนะนะ
อันนี้ก็คือ
อยู่หุ่นบ่ เบิกเพิ่นไปสอบเอาก่อน ฮะ ทุกคน ตอนนี้ก็
อ้าวมัน
เอาน้ำออกนี่ เอ๊ะ ยังออกสนั่นนะ หดใดนี่นี่
ได้ได้กองก็จะเสนออืม
คอยกล้องเสื้อไปเอาเนาะ
เออ
อ่ะ ตอนทำอิฐฟาร์มเด้ คันเฮาเมาดึงห่อหันซะว่ามันจีหันได้ไหมไปหุ่นแล้วก็ได้เนาะ ตอนนี้ พ่อเพิ่นก็ไปซอกเอาท่อน้ำไปเก็บเอาท่อน้ำเมี่ยงมาโตมาใส่หดไว้เนาะ ยันมัน นั่นเด้ เบิ่งมิ เริ่มลุกขึ้นทีอีกตึมแล้วเด้ ปิ้นขึ้นมาอีไหนอีเดนนั่นนี่เหรอ มันไหนอีออกนี่เนี่ย คันเฮาอันเอาน้ำมาหดอีกเติมเฮาบ่ป่าแฮบ่บ่ไหม้ขึ้นอีกแล้ว มีแต่เฮาอันเอาน้ำมาหดให้มันหมดแฮ่ๆอยู่นี่
มันฮดออก
เอ้ย มีแต่เฮาหดนั่นนี่ หมดนั่นนี่ได้แล้วก็